วันนี้นะครับ พาเพื่อนๆ มาเก็บบั้งรันนะฮะ ดักไว้ตั้งแต่เมื่อวานแล้ว มาดูสิ จะหมานไหม หนึ่งแต้มชัวร์ครับ ดกแดกดกแดกแล้ว นี่ไม่มี โอ้โห ตัวใหญ่เลย โอ้ แต้มที่สอง ไม่รู้ว่าในนี้จะมีกี่ตัว แต่ที่แน่ๆ มีอยู่แล้ว โอ้โห ตัวใหญ่เลย โอ้ วันนี้โคตรหมานเพื่อนๆ วู้ โอ้โห ตัวใหญ่มาก ดู ดูเพื่อนๆ ดูใกล้ๆ นี่ นี่ นี่ก็มี นี่ก็มีฮะ ไป ยังไม่หมด เดี๋ยวไปต่อ มาดูตรงนี้อีกครับ โอ้โห มาแล้ววันนี้ ได้เปิดซิงกระทะใหม่แล้ว โอ้โห ตรงนี้ฟาว ไป อ้าว มีละฮะ มีละฮะ ดิ้นหน่วยๆ ครับ ในนี้ ไป ล้มครับ ไม่รู้ว่ามีหรือเปล่า โอ้โห มีครับ โอ้โห วันนี้หมานมากเลยเพื่อนๆ มาดูอันนี้ดิ จะหนักไหม เบาครับ ไป เดี๋ยวไปลุ้นกันครับว่าจะได้กี่ตัวฮะ แต่ที่แน่ๆ หมานอยู่แล้วครับวันนี้ สุดยอด ไป เดี๋ยวไปดูกัน โอเคครับเพื่อนๆ เดี๋ยวมาดูผลงานกันครับ อันนี้เราใช้เป็นเหยื่อเขียดนะครับ เขียดลวกนะฮะ ไป เดี๋ยวมาดูผลงานกันเลย โอ้โห หนึ่งแต้ม นี่ไง สวยๆ บั้งที่สองครับ ลุ้น โอ้โห สองแต้มครับ มาดูอันนี้กันครับผม นี่ ตัวสวยๆ กำลังต้มเป็ดเลย <laughs> บิ๊กไซส์ฮะ เห็นแล้ว โอ้โห โอ้โห ตัวใหญ่มาก โอ้โห ดูตัวนี้ฮะ บิ๊กไซส์ของเรา โอ้โห หมานแท้ โอ้โห สำหรับผลงานเหยื่อเขียดลวกของเราวันนี้ก็ได้ทั้งหมด 5 ตัวนะครับ ดักทั้งหมด อันนี้ 8 หลัง อันนี้ 6 หลัง เป็น 14 หลังนะครับ โอ้ย พอได้แต้มครับผม แก้มือได้สำเร็จฮะ โอ้โห ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ บีบ้านะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะฮะ สำหรับคลิปนี้ก็แก้มือได้สำเร็จครับเพื่อนๆ เต็มเครื่อง สุดยอด โอ้ย สวยๆ ทั้งนั้นเลย ดูตัวสวยๆ